อ้าว มาคุยเรื่องแหวนกับดวงกันเหรอครับ ผมนี่แหละผู้เชี่ยวชาญด้านนี้เลยละไม่ใช่หมอดูหรอกนะ แต่ผมมีประสบการณ์แปลกๆ อยู่เรื่องหนึ่งเกี่ยวกับแหวนนี่แหละ สมัยหนุ่มๆ ผมทำงานที่ร้านขายเครื่องประดับเก่าแก่แห่งหนึ่ง ร้านนี้ไม่ธรรมดาหรอกนะ ตกทอดกันมาหลายรุ่น มีเรื่องเล่าลึกลับมากมาย แต่เรื่องที่ผมจะเล่าวันนี้เกี่ยวกับแหวนกับดวงชะตาของคนใส่ มีลูกค้าคนหนึ่ง หน้าตาเครียดเครียดๆเดินเข้ามา เขาบอกว่าทำธุรกิจติดขัด ขาดทุนยับเยิน ชีวิตก็เหมือนจะพัง ผมเห็นเขาระแวงแวง เลยไม่ได้ถามอะไรมาก แต่ก็แนะนำแหวนให้เขา แหวนวงเล็กๆ ทำจากเงิน แกะสลักลวดลายแปลกๆ ผมบอกเขาว่าลองใส่ที่นิ้วนางข้างซ้ายดู เพราะเชื่อกันว่านิ้วนี้ช่วยเสริมเรื่องความมั่นคงทางการเงิน ความสัมพันธ์และโชคลาภ เขาไปแล้ว ผมก็ลืมเรื่องนี้ไป จนกระทั่งผ่านไปสัก หก เดือน ลูกค้าคนนั้นกลับมาอีกครั้ง แต่ครั้งนี้เปลี่ยนไปราวกับคนละคน หน้าตาสดใส ยิ้มแย้มแจ่มใส แต่งตัวดีขึ้น ขับรถหรูมา เขาบอกว่าธุรกิจกลับมาดี มีกำไรมหาศาล ที่สำคัญคือเขาพบรักแท้ด้วย เขาบอกว่าแหวนวงนั้นเปลี่ยนชีวิตเขาจริง ๆ แต่เขาก็ไม่บอกว่าทำไมถึงได้ผล บอกแค่ว่าลองใส่ดู แต่ถ้าไม่ใช่แหวนวงนั้นล่ะ แล้วนิ้วอื่นๆล่ะ นิ้วกลางที่เชื่อกันว่าเสริมเรื่องอำนาจ นิ้วชี้ที่ว่าเกี่ยวข้องกับความคิดสร้างสรรค์ หรือแม้แต่นิ้วหัวแม่มือที่บางคนเชื่อว่าเสริมพลังชีวิต แล้วถ้าใส่แหวนผิดนิ้วล่ะ จะเกิดอะไรขึ้น นี่แหละครับ ความลึกลับที่ผมยังหาคำตอบไม่ได้ หลังจากเจอเรื่องนี้มา ผมก็ยิ่งสนใจเรื่องการใส่แหวนกับดวงชะตาเข้าไปใหญ่ คุณล่ะครับ เคยลองใส่แหวนที่นิ้วต่างๆ แล้วรู้สึกอย่างไรบ้าง หรือมีประสบการณ์แปลกๆ เกี่ยวกับแหวนบ้างไหม ลองมาเล่าให้ผมฟังบ้างสิ